ภาคที่ 2 ท่ายากของภาคนี้เอาจริงๆ โดยรวมภาคนี้ไม่ได้มีท่าที่ต้องใช้ skill ยากมากมายอะไรเลยครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นหนังแบบจอห์นวูสไตล์มันเลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีซีนแอคชั่นเท่ๆอยู่มากมายเลยครับ ทั้งฉากปีนเขาตอนต้นเรื่อง ซีนลอบเข้าบริษัทไคเมราหรือแม้กระทั่งฉากเปิดตัวต่อหน้าศัตรูแบบ slow motion คู่นกพิราบ เฉพาะซีนเหล่านี้มันก็เท่ในตัวของมันอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่ย้ำความเท่เข้าไปอีกคือ sound ดนตรีประกอบ
Difficult should be a walk in the park for you.
โอเค มาที่ท่ายากของภาค 2 ผมยกให้ซีนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่าครับ คืออีธาน ฮันท์เนี่ยเขามีฉากขี่มอเตอร์ไซค์เท่ๆปรากฏอยู่ถึง 3 ภาค คือภาค 5 ซีนตามล่าที่ให้อารมณ์เหมือนกำลังแข่งรถ มันมากเลยครับซีนนี้บิดกันสุดไมล์เลยทีเดียว อีกภาคคือในภาคที่ 6 Fallout ครั้งนี้เขาถูกตามล่าหนีกันในเมือง สิ่งกีดขวางกับความสนุกนี่ไม่ต้องพูดถึง ครั้งนี้มันสมจริงและดิบกว่า 2 ภาคก่อนหน้านี้ซะอีก และทำไมผมถึงไม่เลือกซีนมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าภาค 6 มาเป็นซีนท่ายากทั้งที่มันดูสมจริงที่สุด ก็เพราะภาคที่ 6 มันมีซีนท่ายากที่เดือดกว่าซีนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่อีกครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าซีนขี่มอเตอร์ไซค์ของภาค 2 มันจะดูเวอร์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่ามวลรวมของมันโคตรเท่กว่า 2 ภาคที่พูดถึงก่อนหน้านี้ และมันก็ไม่ได้ใช้แค่มอเตอร์ไซค์เพื่อบิดขี่หนี แต่นี่เป็นการใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหนึ่งในอาวุธใช้ต่อสู้กับตัวร้ายด้วยครับ โอเค งั้นเรามาดูกันว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นยังไง ซึ่งซีนก่อนบิดมอเตอร์ไซค์ไล่ล่า คือซีนที่อีธาน ฮันท์ต้องไปชิงวัคซีนฆ่าเชื้อไคเมราจากฝ่ายร้ายของเรื่อง ซึ่งหลังจากที่ชิงมาได้ก็ถูกกลุ่มศัตรูตามล่า และเขาก็หนีด้วยมอเตอร์ไซค์ที่ชิงมาได้ครับ หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นครับ ทั้งท่าซิ่งผ่าเพลิง ท่าควันอำพราง slide shooting ช็อตนี้เท่มาก จนมาถึงช็อตยิงผ่านจอ หลวงพ่อไบค์กันกระสุน สาดกระสุนกันเป็นว่าเล่น จนที่สุดก็โดนยิงถังน้ำมันจนได้ครับ และแน่นอนตอนนั้นไม่มีใครคิดผิด เพราะต่างก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าซีนถูกยิงถังน้ำมันนี่มันต้องปูไปถึงซีนรถระเบิดแน่นอน จากนั้นพระเอกและตัวร้ายต่างก็หนีและไล่ล่า โชว์ลีลา stunt กระโดดไขว้กัน จนสุดท้ายก็มาจบที่ท่าคำรามทะยานชน ครับ และไอ้ที่ถูกยิงถังน้ำมันตรงนั้นก็มาระเบิดตรงนี้แหละครับ ดูเหมือนว่าจะจบแล้วนะครับ แต่ทั้งหมดที่ผ่านมาผมข้ามไปช็อตหนึ่งคือช็อตนี้ช็อตท่ายากที่ผมชอบมากที่สุด มันเป็นซีนต่อจากท่าซิ่งผ่าเพลิง หลังจากหลุดจากสะพานมาได้ อีธานก็ถูกลูกสมุนกิกี้ขับรถยนต์ไล่ล่ามาแบบกัดไม่ปล่อย เขาตัดสินใจยิงเข้าที่ยางรถยนต์กิกี้จนเซถลาเลยครับ และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระเอกบิดรถมาจนถึงจุดนัดพบ มันยากและเท่ขนาดไหน เอาเป็นว่าไม่บรรยายดีกว่า ไปดูจังหวะนี้ด้วยตาของตัวเองเลยครับ เป็นไงล่ะครับ อย่างเท่เลย และนั่นก็คือท่ายากจากภาค 2 ของอีธาน ฮันท์ครับ